กราบสวัสดีสบายดีเนาะ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาว วันนี้บ่าวลาวจะมาส่งกำลังแรงใจเนาะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนาะที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมณตอนนี้เองเนาะถือว่า ตามที่เห็นทางสื่อทีวีเนาะสื่อออนไลน์เนาะก็ถือว่าเป็น สิ่งที่น่าเห็นใจเนาะน่าเห็นใจพ่อแม่ พี่น้องประชาชนเฮาเนาะที่ว่าสถานการณ์น้ำท่วมนี่เป็นสิ่งที่หนักหลายเนาะบาง หลายๆจังหวัดเนาะนะครับผลกระทบเนาะหนักที่สุดก็คงจะเป็นจังหวัดชัยภูมิเนาะพี่น้องเนาะที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักเลยเนาะและอีกหลายๆจังหวัดนะตอนนี้เนาะบ่ว่า อิหยังต่างๆเนาะเริ่มมวลน้ำอิหยังค่อยๆท่วมไปหลายๆจังหวัดอันนี้บ่าวลาวก็ในนามที่เป็นคนลาวเนาะอาศัยอยู่ประเทศไทยเนาะเพิ่งพาประเทศไทยนะ เรียกว่าประเทศไทยนี่เป็นบ้านหลังที่สองเลยก็ว่าได้พี่น้องเนาะที่เฮ็ดให้ว่าเรามีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเนาะได้ทำมาหากินเนาะได้ส่งเงินกลับบ้านให้พ่อแม่เองในนามที่เป็นคนลาวมาอาศัยอยู่ประเทศไทยเนาะบ่าวลาวก็ขอส่งกำลังแรงใจให้พ่อแม่พี่น้องเนาะที่ได้รับผลกระทบ จากสถานจากสถานการณ์น้ำท่วมณตอนนี้เนาะให้มี กำลังใจเนาะให้สู้ไปด้วยกันเนาะสู้ไปด้วยกันเองเนาะสิ่งใดที่มัน สูญหายไปเนาะกับน้ำกะ พอน้ำลดแล้วเฮาก็มาสู้กันใหม่เนาะชีวิตยังมีอยู่ก็ต้องดิ้นรนกันต่อไปเองเนาะแต่สิ่งดีๆก็ ยังมีเกิดขึ้นเนาะ คนไทยบ่ถิ่มกันอยู่แล้วเนาะ เกิดน้ำท่วมเนาะก็มีหน่วยงานหรือว่ามีผู้คนใจดีเนาะเอาข้าวเอาน้ำมา มอบให้หรือว่ามาแจกมาจ่ายให้เนาะอันนี้ก็เป็นน้ำใจที่ คนไทยบ่ถิ่มกันอยู่แล้วเนาะในในเรื่องนี้เองเนาะสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบอันนี้ก็ บ่าวลาวก็ขอส่งกำลังแรงใจให้เนาะ บ่ว่าประเทศใดก็ตามเนาะบ่ว่าประเทศใดทั่วโลกก็ตาม ก็บ่อยากให้มันเกิดขึ้นเนาะเรื่องแบบนี้เนาะเพราะว่ามันถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันหมายถึงความสูญเสีย เนาะพี่น้องเนาะอิหยังก็ก็ตามเนาะ บ่ว่าจะมาเจอสถานการณ์โควิดแล้วยังมาเจอภัยน้ำท่วมอีกมันเป็นสิ่งที่ ได้รับผลกระทบหรือว่าสองเท่าเลยก็ว่าได้เนาะเว้าง่ายๆคือ ภาษาอิหยังเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอิหยังประมาณนี้เองเนาะแต่ก็ยังมีความ ดีใจเนาะมีความดีใจเนาะเพราะว่า โควิดทางประเทศไทยคือจากหลักหมื่นก็คือเป็นหลักพันแล้วที่ว่ามีแนวโน้มที่ลดลงเรื่อยๆเนาะผู้เสียชีวิตก็ลดลงเรื่อยๆอันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือส่วนน้ำท่วมนี่ก็คือตอนนี้ก็คือถือว่ายังหนักหลายยังหนักเนาะหลายๆจังหวัดก็คือได้รับผลกระทบกันหนักเลยเนาะสิ่งที่ว่าเราเฮ็ดได้ก็คือมีแต่ส่งกำลังแรงใจให้เนาะ ให้ทุกคนสู้ไปด้วยกันนั่นเองสู้ไปเนาะเป็นกำลังใจให้เนาะทางลาวก็ล้านโควิดทางลาวเนาะถึงแม้ว่าบ่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะแต่โควิดเนี่ยก็ถือว่าระบาดหนักพี่น้องระบาดหนักมื้อนึงมีผู้ติดเชื้อห้าร้อย หกร้อยเนาะบางมื้อทะลุจึงเจ็ดร้อยกว่าคนเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่า กังวลหลายเนาะพี่น้องเนาะด้วยด้วยสภาพของประเทศอีหยังต่างๆนั่นแหละเนาะการรับมือก็ยังบ่เพียงพอเนาะการรับมือยังบ่เพียงพอความพร้อมก็ยังบ่เพียงพอปานใดเนาะ ของประเทศเองเนาะเพราะว่าติดหลายๆก็ สถานที่พักหรือว่าบุคลากรการแพทย์อิหยังต่างๆเนาะบ่าวลาวย้านรับมือบ่ไหวเนาะแต่สิ่งที่เฮ็ดได้คือภาวนาให้มันลดลงเนาะ พ่อแม่ประชาชนในประเทศก็ต้องช่วยเหลือกันเนาะ ระมัดระวังป้องกันตัวเองนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะเพื่อบ่ให้มันระบาดไปหลายกว่านี้เนาะ บ่าวลาวก็เป็นกำลังใจให้สำหรับน้ำท่วมในประเทศไทยบ่าวลาวก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้เนาะสู้ไปด้วยกันเนาะสู้ไปด้วยกันเนาะ ตอนนี้ก็ถือว่าอาจจะยังได้รับผลกระทบหรือว่ายังลำบากหลายอยู่แต่บ่าวลาวเชื่อว่าอีกบ่นานเนาะอีกบ่นานก็คือน้ำมันก็ค่อยๆลดแล้วเราก็ เริ่มต้นชีวิตใหม่เนาะสู้ทนไปโดยหาสิ่งใดที่มันสูญหายไปเนาะก็หาใหม่เนาะถึงแม้ว่ามันจะยากลำบากแต่ก็ สู้ทนไปด้วยกันนั่นแหละเนาะเป็นกำลังใจให้บ่าวลาวขอเป็นกำลังใจให้เนาะผ่านผ่าอุปสรรคนี้ไปด้วยกันเนาะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี